สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันมิ้นนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลามากกว่า สองพัน ปีแล้ว ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงให้พระสัญญากับเราว่า นี่แน่เราจะมาในเร็วๆนี้ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบสอง เมื่อพูดถึงคำทำนาย หมายสำคัญต่างๆ เกี่ยวกับการกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ปรากฏขึ้นแล้วอย่างที่พระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ หกถึงแปด ได้กล่าวว่า ท่านจะได้ยินเสียงสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม คอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลย เพราะว่าทุกสิ่งจะต้องเกิดขึ้น แต่ที่สุดปลายยุคยังมาไม่ถึง เพราะว่าประชาชาติกับประชาชาติ และอาณาจักรกับอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดกันดารอาหารและแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ แต่สิ่งทั้งหมดนี้เป็นการเริ่มต้นของความทุกข์เหมือนเมื่อเริ่มคลอดลูก ทุกคนคะ ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา สงครามได้ปะทุขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลา อาทิเช่น เหตุการณ์การโค่นล้มระบบการปกครองของตาลิบันในประเทศอัฟกานิสถาน ยังมีข่าวสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ระหว่างรัสเซียกับยูเครน ยังมีการซ้อมยิงจรวด ระหว่างประเทศจีนและไต้หวัน ภัยพิบัติน้ำท่วมแผ่นดินไหวล้วนพบได้ทุกหนทุกแห่ง ยังมีไวรัสโคโรนา ที่พวกเราเองก็รู้จักกันเป็นอย่างดี กลายเป็นว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตท่ามกลางภัยพิบัติ เมื่อพูดถึงตรงนี้หลายๆคนที่เฝ้ารอคอยการ เสด็จกลับมาหรือทวินหาการกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้เริ่มตระหนักแล้วว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าใกล้เสด็จกลับมาแล้วหรือนี่ แล้วเราจะต้อนรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไร เราควรแสวงหาอย่างไร ทุกคนคะ มิ้นจึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ขณะนี้ ให้มาเข้าร่วมฟังการเทศนา เพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงปัญหาเหล่านี้ และช่วยคุณ สามารถที่จะต้อนรับการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ โดยเร็วที่สุด และได้รับพระพรจากพระเจ้า หากทุกคนอยากจะเข้าร่วมฟังการเทศนา สามารถเข้าร่วมได้โดยกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เช่นกันค่ะ และหวังว่าเราจะได้พบกันในครั้งต่อไป บายบายค่ะทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรคุณนะคะ บ๊ายบาย